เปลี่ยนเลยก็แล้วกันคุณพี่ โฆษกคนนี้เนี่ยมาตรงเวลาไม่เคยเกินเวลาเลย เขารู้เวลา พระนี่ส่วนใหญ่จะมาเลท อ่ะก็หมดเวลานาทีพอดีนะโยมเนาะก็ขออำนวยอวยโชคอำนวยอวยชัยบุญใดเลิศบุญใดล้ำบุญใดที่ประเสริฐมีจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสายทานศรัทธาพระคุณแม่คุณเศรษฐีใจบุญทุกคนทุกท่านต่อไปก็จะได้มอบเวรประเคนไมค์ให้คุณโยมอาจารย์อนันต์ได้ทำหน้าที่ชี้ทางออกบอกทางบุญเป็นลำดับไปก็ขอเจริญพรเจ้าค่ะสาธุ
ขอยอกรสิโรราบก้มกราบพระรัตนตรัย สามองค์คือหลักชัยอันยิ่งใหญ่ในสากล นับถือเป็นที่พึ่งเพียงหนึ่งในดวงกมล ขออานุภาพจงดลบันดาลให้สมใจปอง ขอนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้สูงล้ำ ขอนอบน้อมต่อคุณพระธรรมผู้สูงส่ง ขอนอบน้อมต่อคุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐ จึงก่อบัดนี้ ขอกราบถวายความเคารพไปยังพระเดชพระคุณท่านพ่อพระครูประดิษฐ์ศาสนการ ขอกราบนมัสการถวายความเคารพไปยังพระเดชพระคุณท่านพ่อพระครูโกศลบุญญาขอกราบถวายความเคารพไปยังท่านพระอาจารย์พระประหลัดพร้อม ถาวโรเจ้าวาดวัดน้ำทับตะพุทธและพระเถรานุเถระพระสังฆาธิการ ทรง ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่คณะนักบุญสายทานศรัทธาท่านสาธุชนคนใจบุญพุทธบริษัทผู้ใจดี พุทธเมธีผู้มีศรัทธาที่ท่านได้ตั้งจิตมาแต่ไกลได้ตั้งใจครับ พร้อมแล้วหาที่นั่งเตรียมเครื่องสักการะบูชานะ พร้อมแล้วตั้งใจกราบลอยฝ่าพระบาทพร้อมกัน3 ครั้งนะจ๊ะกราบ กราบ กราบ ต่อไปตั้งจิตตั้งใจเปล่งวาจาว่านะโมดังๆพร้อม
ท่านโยม มี ขอให้เราพร้อม การ ทาง
พรในท่านได้เปล่งวาจาว่าตามดังๆนะ อิมัง พุทธปาทารัง สัจจา คารเวนะ วันทาบูชา แด่รอยฝ่าพระบาท ขององค์สมเด็จ
องค์สมเด็จ
พระศาสดา องค์พระสัมมา สัมพุทธการบูชานี้ ขอจงเป็น พลวะปัจจัย เป็นอุปนิสัย รวยการเงิน เจริญการค้า
เจริญการค้า
ก้าวหน้าการงาน
ก้าวหน้าการงาน
โชคลาภมากมาย
โชคลาภมากมาย
สุขภาพร่างกาย
สุขภาพร่างกาย
ขอให้สมบูรณ์แข็งแรง
ขอให้สมบูรณ์แข็งแรง
ขอให้ข้าพเจ้าคลาดแคล้วจากบ่วงมาร
ขอให้คลาดแคล้วจากบ่วงมาร
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ได้เข้าถึง
ได้เข้าถึง
ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ในอนาคตการ
ในอนาคตการ
เบื้องหน้านี้เถิ
เบื้องหน้านี้เทอ
ด กราบสาธุพร้อมกันดังๆ3
ญ
ครั้งนะจ๊ะพระอินทร์ท่านจะได้ชื่นชมนะ พระพรหมท่านจะได้ให้พรองค์เทพเทพารักษ์ท่านจะได้แซ่ซ้องร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะจ๊ะ
สา
ต่อไปท่านได้บอกชื่อบอกนามย้อนกลับไปท่านนั้นได้เร็วขึ้นเอาสักหนึ่งข้อหนึ่งเรื่องหนึ่งอย่างเอาสิ่งที่จำเป็นเอาสิ่งที่เร่งด่วนจริงๆนะจ๊ะ